อร่อยทำง่ายกับน้ำมันพืชตรามรกตวันนี้ชวนทำเนื้อสับคั่วพริกเกลือไข่ตอกเป็นไอเดียอีกหนึ่งตัวเลือกในการทำเมนูรสชาติเผ็ดร้อนหอมกลิ่นพริกเกลือมาพร้อมกับเนื้อสับที่นุ่มๆคั่วจนหอมแถมทำง่ายไม่ยุ่งยากถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลยค่ะขั้นตอนแรกเริ่มจากสับกระเทียมให้ละเอียดเตรียมไว้ จากนั้นใส่น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตสกัดจากถั่วเหลืองผ่านกรรมวิธีเหมาะสำหรับเมนูผัดตามด้วยใส่เนื้อวัวติดมันคั่วจนสุก ใส่กระเทียมสับละเอียดพริกขี้หนูซอยผัดจนกระเทียมเริ่มมีสีเหลืองทองปรุงรสด้วยน้ำมันหอยซอสปรุงรสและน้ำตาลทรายผัดให้ส่วนผสมเข้ากันดี จากนั้นใส่ไข่ไก่ลงไปตรงกลางขยี้ไข่แดงให้แตกและเริ่มสุกใส่ไข่ไก่อีกฟองให้เป็นไข่ดาวปิดไฟจัดจานเสิร์ฟโรยด้วยกระเทียมเจียวและต้นหอมซอยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะกับเมนูเนื้อสับคั่วพริกเกลือไข่ตอกเมนูแสนอร่อยน่าทานแบบนี้อร่อยทำง่ายไม่ยุ่งยากเพราะเราใช้น้ำมันถั่วเหลืองตรามรกตสกัดจากถั่วเหลือง 100% ผ่านกรรมวิธีเหมาะสำหรับเมนูผัดทำให้เมนูน่ารับประทานยิ่งขึ้นคุณผู้ชมอย่าลืมเอาสูตรนี้ไปทำตามกันนะคะ